สวัสดีครับอยู่กับผมนายมาครับ เหมือนเดิมเช่นเคย <laughs> วันนี้ผมจะมาตะลุยแดนพ่อมดที่เขาว่ากันนะ คือมาแดนตะลุยแดนพ่อมดกันเลย <laughs> ไป โอ้โหสวยครับ นี่สวยมากโอ้โหพูดผิด คือความใจไป ไหนเอ่ยโอ้ก็จะ เล่นแล้วไป เขาอ่านว่าเป็นคำชัดอ่ะ มีคนเข้ามา โอ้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 เนี่ยจะ ไป ครับผมจะเข้าไปในเมืองแล้ว โอ้สวยมาก เข้าไป จะเข้าไปแล้วครับ ของก็ธรรมดาเหมือนเดิม จะเก็บอันนี้มาไว้ก่อนก็ได้ ไปครับ เหมือนเดิมทุกสิ่ง เสร็จแล้วเราจะไปก็โอ้มันมีไข่มังกร มันทำดี มันมีประตูเข้าก็เข้าไปครับ มีประตูเข้าเข้าออกก็ออกครับ เฮ้ย โอ้โหเด้อเฮ้ยจะระเบิดขอลงไอ้เหี้ย เสียบรรยากาศเม็ดเลย ทำไมตายทำไมวะ โอ้โหสวยมาก อยู่บนยอดหอคอย อันกลาง บินขึ้นมาเลย โอ้โหโอ้ย สูงจังนะ สวยไหมมอก สวยมากเลยครับโอ้ นี่ครับถึงยอดแล้วครับ ถึงยอดแล้ว เป็นไรครับ ไหนครับแค่ไหนครับ ครับ อยู่ไหนเด้ออยู่ไหนเด้อ มันก็อุ้ยพลังจิตอ๋อ โอ้คุณช่วยรีบหน่อยนะ ช่วยรีบหน่อย กระตุกนิดหน่อย เอ้ยโอ้มีบ้านนะเอ้ยไม่เล่นนะไม่เล่นนะไม่เล่นไหมครับไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น คุณอยู่ไหนครับออกมาสักที เอาจนเมื่อยไปแล้ว เฮ้ยมัน อยู่ข้างบนมา ขึ้นมายอดสุดเลยนะ สุดลงสุดเลย ยังมีสุดอีกนะครับ ไม่ใช่ ขึ้นมาอีกนะยังมีอีก ลำแข่งอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โห ยังมีอีกนะ มองไม่เห็นเลย ถ้าไม่ส่งความดังไกลก็ดียังดีไปยัง โอ้ย ยังมีอีกครับ ครับ ไหนอะไรกันอะไรกัน โอเคกลับมาเป็นเหมือนเดิมโอ้หาไม่เจอ ดับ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 โอเค ไปหาไอ้เด้อแล้ว ไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไหนอ่ะ อยู่ไหนเด้อ ไหนครับ สูงที่สุดในโลกกันนี่ สูงสูงโอ้ หม้อก่อนนอนกันก่อนเนี่ย มืดแล้วนอนกันก่อนก็ได้ นอนกันก่อนก็ได้ ครับ <laughs> นอนก่อน ช่วยนอนด้วยครับ คุณช่วยนอนด้วย นอนยัง คุณด้วยนอนด้วย เฮ้ นอนด้วยคุณ เวลามันผ่านไปได้นะคุณนี่ เฮ้ นอนทีดิ โอเคนอนแล้วนอนแล้วอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุก โอเค ผมอยู่ที่มังกรนี่ครับ โอ้มัน โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้เยอะ นี่มันที่ไหน ไหนอ่ะ ไหน โอ้นั่นน่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วอยู่ตรงไหน อยู่บนหัวมังกรนี่เรา ไหนอะมังกรมังกรกันไหม เอาผมมังกรนี่นี่ เอาผมไม่มีปากมังกร มังกรผมไม่มีปาก เออ ไปนั่นน่ะเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย มอก เฮ้ย อยู่บนหัวมอกไง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นั่นอยู่บนหัวนั่นนั่นอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง หันมาข้างล่าง ไปครับไปครับ หวังหากันเจอ เฮ้ยไปเร็วจังอ่ะ สร้างอะไรอ่ะ สร้างกันนะ เฮ้ยเสียง โอ้น่ากลัวเกิน น่าเผาจัง ผมเลยดีกว่า โอ้ ทำอะไรอ่ะคนนั้น ช่วยบอกผมด้วยนะคุณทำอะไรครับ อ๋อครับอาวุธเหรออ๋อ ค้าประเวณีไหมครับ <laughs> เรียกว่าค้าอาวุธหรือค้าประเวณี เออ เฮ้ยทำไมน้ำสวยนะ เออทำธนูไฟกันดีกว่า เออบันนี้เนี่ย เออเดี๋ยวเก็บไปดีก่อน ธนูอยู่ไหนจ้ะธนูอยู่ไหนจ้ะ เออ เอ้าแม่เจ้า อ๋อ เออผิด เออ เออ เออกูดีกว่าก็จบครับ แบบแล้วก็ทำแม่อีกหนึ่งอันครับโอเค เสร็จแล้วที่เหลือก็ อันนี้จะมาสอนอะไรวะ ชนวน เอ้ยชนวนเฮ้ย ชนวน ขึ้นมา ขึ้นไม่ได้ก็ตีเลย ทำไมอ่ะ ฮะ อย่างเงี้ย โอเคโอเค โอเค โอเค อ๋อ เป่าไทยครับ น่ากลัวเนี่ย ตีถึงดี ไปสร้าง เป็นนี้ได้ครับ เปิดชุบนะ แต่ผมไม่ได้ทำตัวธรรมดาผมจะทำตัวดูไฟ ไฟไฟไฟ โอ้น้ำ ผ่านกับผ่านครับกดครับโอ้เราไฟว่าง เห็นไหม โอเค เสร็จแล้ว ทำอะไรนะ จะเลือกคิปเปอร์ออกมาเคลียร์ เดี๋ยว เอา ก็ใส่ด้านหลังนะ จะเรียก พ่อมดออกมาเพราะเป็นเมืองของพ่อมด เดี๋ยวพ่อมดออกมา เอาเรียกได้นี่หว่าเอ้ยชิบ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 แล้ว เอาโมไปแล้วเอาโมโซ่ไปแล้ว โอ้ ขอจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับขอโทษที